การต่างๆ เช่น ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการจังหวัดพิจิตร ที่ช่วยผลักงบประมาณ ต้องขอขอบคุณ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าถวายพระพร เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับสถานการณ์และปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนภัยพิบัติต่างๆเช่นภัยแล้งน้ำท่วมดินถล่มตลอดจนปัญหามลพิษต่างๆที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ครับ เรียนเชิญท่าน
นี้วันที่ 5 ธันวาคม 2554 เป็นวันที่พวกเราชาวไทยรอคอยเฉลิมฉลองเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นที่เคารพยิ่งซึ่งเป็นที่รักยิ่งนะของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งประเทศนะ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่3นะครับ ท่านพัฒนาการจังหวัดพิจิตรนะครับท่านเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพิจิตรนะครับ
เด็กๆจะกลับแล้วมา
ครับ หลังจาก
โยกทีเดียว
ปลูกต้นไม้นะครับซึ่งสำหรับต้นไม้ในวันนี้ได้จัดเตรียมต้นเหลือง
บืบ
เป็นของท่านผู้ว่าการจังหวัด เหล่ากาชาดนะพิจิตรนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับติดภารกิจนะครับก็ ขอให้ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดพิจิตร นะครับแล้วนะครับ จึงเป็นวันที่เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมครับ
กรมพัฒนา รถของกรมพัฒนาสวัสดิการ
นะฮะได้อย่างไรก็ต้องขอบคุณท่านภัทรประสิทธิ์ที่ได้จัดสรรงบสวนหย่อมเป็นที่พักผ่อนหย่อนชมจนกระทั่งมีคนเอาไปทางสื่อมวลชนเอาไปโพสต์
อันนี้วิดีโอใช่ไหม
กับในเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับดังที่เป็นที่ทราบดีนะครับว่าองค์พระบาทสมเด็จที่สมบูรณ์แข็งแรงก็สามารถจะพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าต่อไปได้เป็นอารยประเทศเตรียมงานโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนได้เสียงชั่วคราวครับขอเชิญครับ งานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิจิตร
7,000 รอบแล้วครับท่านเหลือ 1,400 ครับ
การบริหาร ควบคุมบริเวณพื้นที่ประมาณ5 ตารางกิโลเมตร ประธานในพิธี ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะครับทั้งน้ำ
คนละท่อหรือเปล่าจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาด
ที่สร้างต้นมาแล้วครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ
เป็น บอล
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ดีนะครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล